วันนี้นำทีมงานโดยมังกร และคณะขอห้าขอครับ
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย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  ครูถ่ายน่ารักน่ารักเด้อครูถ่ายน่ารัก ครูส่งในกลุ่มป
อืม
หก
ทำตัวน่ารักน่ารักเข้าไว้
ส่งในกลุ่มป หกแล้วครูครูน่ารักแต่ครูนิสัยไม่ดีครู
เธอเธอยังไม่ดึงครูเข้ากลุ่มเลย
ดึงแล้ว
บ่
เตะครูธนาชัยออกแล้วดึงครูเข้าแล้วครูเดี๋ยวหนูจะบอกถ้าครูไม่เห็นรูปหนูเดี๋ยวหนูจะบอกให้ไฟกด
เออ
เพราะว่ามันไม่ขึ้นใช่ไหม
อ่าตอนนี้ได้แกบมาแล้วเตรียมแกบนะครับเกลี่ยแกบ แล้วไก่ นี่ โดยพี่มังกรครับ เอาเทให้ทั่วนะครับเทให้ทั่ว เตรียมเล้าไก่ครับตอนนี้เอาแกบลง โดยพี่มังกร หัวหน้าใหญ่ เออ เอาเทให้ทั่วเทให้ทั่ว เอา เทเลยเทเลย
ไม่ดีแล้ว พาไปหาหมอด้วย
เออ เอาทีนี้ไม่กวาดกวาดเกลียวออกเร็ว หมดหรือยัง
ผมมาเต็มหัว <laughs> ดูไม่ออก
ร้อยตัวครับ
ดูดูดูไอ้โบไอ้โบสนุกเลย
โอ้ยปล่อยใส่สิยำครับเนาะ
อืม
ก็จะกัดตายไปนี่ปล่อยใส่
สุดยอดครับ
ก็จะแซ่บไปหน่อย
มันมัก
มาอยู่
ไก่แลนเหรียญม้วนเลยที่นี่
หนึ่งร้อยตัว
เอาโอ้ยบ้าเลยตับเสาเลยไหม
ยัก
ตับตัว
ไอ้กับผักไอ้กับบอกเนี่ยไอ้กับบอกใคร
นะ เอานะครับ
บอกเนี่ย
ไก่ ตอนนี้เอาไก่มาส่งนะครับที่โรงเรียนบ้านตะหยงประชาสงเคราะห์ครับ จำนวนหนึ่งร้อยตัวตอนนี้นับแล้วครับ ลังละสิบครบแล้วสิบลังหนึ่งร้อยตัวครับ ตอนนี้ไก่ก็
วันจันทร์อนุบาล
ได้ ออกมาหายใจชมบรรยากาศครับ หนึ่งร้อยตัว
ใจเขา ว่าพี่ที่เคยบอกว่า
เขาบอกว่า ไม่ให้มัน
ไม่ไปเลยว่าแบบเดี๋ยววันจันทร์ครู
ครับ
ก่อนนี้แล้วมีไก่แค่นั้นแหละ อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เททิ้งเลยเนาะ
เรียนรู้ เด็กๆเรียนรู้การให้อาหารไก่นะครับ อันนี้กำลังให้น้ำกับให้อาหาร โดยที่เราจะปล่อยไก่
ปล่อยปล่อยออกออกออก
ปล่อยไก่ออกไปข้างนอกก่อนนะครับนู้นฝั่งนู้น แล้วก็มาถ่ายน้ำ
เติมอีก
นี่ครับถ่ายน้ำ ถ่ายอาหารให้มันใหม่นะครับ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้
ครูครับ
การให้อาหารการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี
นี่หมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยผสมใหม่ครับ
จะหนึ่งสองสาม
วันนี้นำทีมโดย
แม่หนึ่ง
พี่มังกร
แทนหนึ่งสองสามใหม่ อย่างนี้อย่างนี้
ให้อาหารไก่นะครับ วิธีการเราจะใช้ลวดมัด ให้มันลอยจากพื้นนะครับ ทั้งอาหารแล้วก็น้ำไม่งั้นไก่มันจะเขี่ยใส่นะครับ ทำให้น้ำเปื้อน เชื้อโรคนะครับ ไก่อาจจะเป็นโรค นี่ ตอนนี้ แน่ๆอย่าไปใจอี นี่ครับตอนนี้ ไก่ก็จะออกมา
ครับไก่ของเราครับ
รออยู่คอกด้านนอก คอกด้านนอกนะครับมากินหญ้ารอนะครับนี่
ไก่ประหลาดงับ
ซุ่มอยู่รอ
นะครับสวยมากครับ พี่แป๊ะครับพี่แป๊ะภาคครับ
นี่ครับ
อย่ามาจิกมือสิเฮ้ย กินหญ้าอันนี้มึง
ครูครูครูไอ้นี่ด้วยครู ไอ้นี่ลงหน่อย
อืม
หน้าตารูปหล่อครับเด็กชายนี้
อืม นี่คนนี้รอกว่าครับ
ครูไม่ครูเอ๊ะเด็กชายแป๊ะกระบี่ครับ
<laughs> อันนี้เป็น การให้
นิดนึง
ใส่นี่ใส่หมดเลยแล้วก็ผสม
ผู้ชายเยอะครับผู้หญิงคนเดียวครับ
เวลาผสมเราก็เทลงน้ำทีละนิดทีละนิดใส่คุ
แปะคนเดียวก็พอครับ
ตังมึงโง่หรือเปล่า
มาดูครับ การ
ไอ้ตังบอกกูขยัน
อันนี้
ลังวิเศษ
ป้องกัน ไข้ <coughs> ป้องกันโรคไข้หวัดนะครับแล้วก็คลายเครียด แล้วก็ยาบำรุงนะครับ
เอาไก่มันเครียดได้หรอ ได้
ให้ผสมน้ำ
ไอ้กูมันกูส้นตีนยังวะกูไม่เคยเห็นไก่มันเครียดวะกูเคย
ให้ไก่นะครับ แล้วแล้ว หลังจากที่เคลียร์ให้อาหารให้น้ำเสร็จไก่ก็ เริ่มเข้ามากินอาหารแล้วนะครับผมนี่ ไก่ไข่อารมณ์ดีของเราโรงเรียนบ้านตะหยวกประชาสงเคราะห์ วันนี้วันที่สามนะครับ ที่การนำมาส่ง ต้องขอขอบคุณปศุสัตว์จังหวัดแล้วก็ปศุสัตว์อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ได้ให้ ความอนุเคราะห์โครงการดีๆ ให้กับลูกๆหลานๆโรงเรียนบ้านตะหยวกประชาสงเคราะห์นะครับ เพื่อเป็น อาหารกลางวันนะครับ จะได้มีร่างกายที่สมบูรณ์ ทางร่างกายจิตใจ ร่างกายแข็งแรงการเรียนก็จะดีนะครับ ไก่ไข่อารมณ์ดีของเราครับ